ในส่วนที่ 1 คำตอบคือ กฎหมายอาญาคือกฎหมายที่กำหนดว่าการกระทำใดเป็นความผิด และกำหนดโทษทางอาญาที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นๆ โดยมุ่งหมายเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัย และความยุติธรรมในสังคม รวมถึงป้องกันมิให้บุคคลละเมิดสิทธิในชีวิต ร่างกาย ทรัพย์สิน และสิทธิอื่นๆของผู้อื่น ส่วนที่ 2 คำตอบคือ ไม่เป็นความผิดตามมาตรา 288 ถึง 294 เนื่องจากบทบัญญัติเหล่านี้บัญญัติถึงการฆ่าผู้อื่น แต่ในกรณีของนายก เป็นการพยายามฆ่าตัวเอง ซึ่งกฎหมายอาญาไม่ถือว่าเป็นความผิด เพราะหลักทั่วไปกฎหมายอาญาคือต้องมีการละเมิดผู้อื่น จึงเป็นความผิด และการฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวเอง จัดเป็นการกระทำกระทบเฉพาะตนเองมิใช่ผู้อื่น ดังนั้นนายกจึงไม่ต้องรับโทษทางอาญา ส่วนที่ 3 ความตระหนักในคุณค่าและซื่อสัตย์สุจริต กฎหมายอาญาต้องอาศัยความซื่อสัตย์และความยุติธรรมในการตีความและบังคับใช้ เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน บังคับใช้กฎหมายต้องมีคุณธรรม จึงทำให้ประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม 2. ความมีวินัย ตรงต่อเวลาและรับผิดชอบ ผู้ปฏิบัติงานด้านกฎหมายต้องมีความรับผิดชอบสูง เนื่องจากต้องพิจารณาคดีอาญาเกี่ยวกับชีวิตและเสรีภาพของผู้อื่น และการตรงต่อเวลาในระเบียบเป็นสิ่งจำเป็นในการอำนวยความยุติธรรมที่รวดเร็วและเป็นธรรม 3. ภาวะผู้นำ การทำงานเป็นทีม และการเคารพสิทธิของผู้อื่น นักกฎหมายต้องมีภาวะผู้นำในการชี้นำสังคมให้เคารพกฎหมาย ต้องเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง รับฟังผู้อื่น และทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อให้การบังคับใช้งานกฎหมายมีประสิทธิภาพ และการเคารพกฎระเบียบทำให้สังคมมีความสงบเรียบร้อย ส่วนที่ 4 คำตอบคือคุณลักษณะที่สำคัญคือความยุติธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต เพราะกฎหมายอาญาเกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิต เสรีภาพ และสิทธิของบุคคล หากนักนิติศาสตร์ไม่มีความยุติธรรม จะเกิดการเลือกปฏิบัติและละเมิดสิทธิ ทำให้สังคมไม่เชื่อมั่นในกฎหมาย ความซื่อสัตย์สุจริต จะทำให้กฎหมายโปร่งใส ป้องกันการทุจริต การบิดเบือนอำนาจ ดังนั้นนักนิติศาสตร์ที่มีคุณลักษณะ นี้จะสามารถทำให้กฎหมายเป็นเครื่องมือสร้างความ เป็นธรรม